สวัสดีนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เรื่องปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจและการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ เดี๋ยวเนื้อหาเป็นยังไงนะครับ เราไปเริ่มเรียนกันเลย ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจและการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ สมัยรัตนโกสินทร์เนี่ยนะครับเป็นสมัยที่มีการพัฒนาความเจริญนะครับ ด้านเศรษฐกิจและการปกครองอย่างต่อเนื่อง โดยปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญนะครับ แบ่งออกเป็น 3 ปัจจัยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูปัจจัยแรกก็คือปัจจัยด้านผู้นำ ปัจจัยด้านผู้นำนะครับ ผู้นำของไทยนับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ เจ้านายและขุนนางในแต่ละราชการ มีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่นคงนะครับ ทางการเมืองและเศรษฐกิจ ข้อที่1นะครับ การสร้างความมั่นคงนะครับ และความปลอดภัยให้แก่บ้านเมือง ผู้นำของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ได้ทำสงครามเพื่อต่อต้านผู้รุกราน ป้องกันรักษาและขยายอำนาจของกรุงรัตนโกสินทร์ไปยังรัฐใกล้เคียง โดยที่ภาพด้านล่างที่นักเรียนเห็นนะครับ จะเป็นสงคราม9ทัพ ซึ่งเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่1นะครับ เป็นสงครามแรกของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นสงครามที่พม่ายกทัพมาทั้งหมด9ทัพ เพื่อหวังที่จะมาตีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ แต่ด้วยความสามารถของรัชกาลที่1นะครับ ก็สามารถขับไล่พม่าออกจากกรุงรัตนโกสินทร์ไปได้ ครับปัจจัยด้านผู้นำต่อนะครับ ในสมัยที่ต้องเผชิญกับการขยายอำนาจของชาติตะวันตกนะครับ ก็คืออังกฤษและฝรั่งเศสนะครับ ชนชั้นนำของไทยได้ร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินนโยบาย เพื่อรักษาเอกราชของชาติ โดยการผูกมิตรกับชาวตะวันตก และเมื่อมีปัญหาการสู้รบเกิดขึ้น เช่นปัญหากับฝรั่งเศสในสมัยสมเด็จ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ผู้นำของไทยได้ดำเนินการเจรจาทางการทูตเป็นหลัก อันเนื่องจากความสามารถในด้านการทหารของเรายังเป็นรองฝรั่งเศสนะครับ เพื่อผ่อนปัญหาหนักให้เบาลงจนสามารถรักษาเอกราชไว้ได้นะครับ เหตุการณ์ที่ฝรั่งเศสนะครับ ยกทัพมาจันทบุรีนะครับ เพื่อยึดเมืองจันทร์และเมืองตราด รัชกาลที่ 5 จงใช้ความสามารถนะครับในด้านการทูตเจรจาเกลี้ยกล่อมนะครับ แล้วก็มอบดินแดนบางส่วนเพื่อรักษาเอกราชไว้ได้นะครับ ครับปัจจัยด้านผู้นำนะครับ ข้อที่ 2 คือการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมืองนะครับ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ ได้ทรงให้ไทยเข้าร่วมกับฝ่ายสัมพันธมิตรในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อฝ่ายสัมพันธมิตรเป็นฝ่ายชนะ ไทยจึงได้มีโอกาสเจรจาแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เท่าเทียมกัน ที่ทำไว้กับชาวต่างชาติมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 นั่นก็คือสนธิสัญญาเบลลิง ทำไมถึงชื่อสนธิสัญญาเบลริงนะครับ เพราะผู้ที่มาทำสัญญาก็คือเซอร์จอห์นเบลริงนะครับ ก็คือบุคคลที่อยู่ด้านซ้ายมือของนักเรียนนะครับ สัญญาสนธิสัญญาฉบับนี้นะครับ เป็นสนธิสัญญาทางการค้านะครับ ซึ่งไทยเสียเปรียบ เมื่อรัชกาลที่6นะครับทรงเข้าร่วมแล้วได้รับชัยชนะจึงสามารถที่จะแก้ไขสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรมเหล่านี้ได้ ครับการสร้างความมั่นคงทางเศรษฐกิจให้แก่บ้านเมืองนะครับ ในช่วงสมัยประชาธิปไตยก็คือตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 รัฐบาลได้มีการส่งเสริมและพัฒนาเศรษฐกิจด้วยการจัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อเป็นการวางแผนเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างมีระบบนะครับ ก็คือรูปด้านล่างนี้ก็คือแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่1นะครับ หรือเรียกในขณะนั้นว่าสมุดหน้าเหลืองสมุดเล่มเหลืองนะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับก็ได้จัดทำมาทั้งหมดเป็นฉบับที่ 12 นะครับ ใช้ในปัจจุบัน นี่ก็คือแผนที่ทำให้ เศรษฐกิจของประเทศไทยนะครับ มีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบและเป็นแบบแผน ครับทีนี้เรามาดูปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางเศรษฐกิจและการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์ โดยปัจจัยที่ 2 ก็คือปัจจัยด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของกรุงเทพมหานครนะครับ กรุงเทพมหานครเนี่ยนะครับ ตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ในบริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง ซึ่งเป็นบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์สูง และอยู่ใกล้กับอ่าวไทยทำให้สามารถเดินทางจากอ่าวไทยมายังกรุงเทพได้อย่างสะดวก รวดเร็วนะครับทำให้มีเรือจากต่างชาติเข้ามาค้าขายเป็นจำนวนมาก ซึ่งเป็นผลดีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของไทย ครับทีนี้มาดูปัจจัยด้านที่ 3 ก็คือปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรม สังคมไทยเป็นสังคมที่มีความสงบสุขนะครับ ผู้คนในสังคมมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แม้จะมีคนหลากหลายเชื้อชาติ หลากหลายศาสนา แต่พระมหากษัตริย์นะครับของไทยเนี่ยทรงอุปถัมภ์ประชาชนทุกศาสนา และทุกเชื้อชาติอย่างเท่าเทียมกัน จึงไม่มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างคนในสังคมทำให้ประเทศสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง เราจะเห็นว่าประเทศไทยเป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่มี ความหลากหลายนะครับทางเชื้อชาติ หลากหลายเผ่าพันธุ์ แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข รวมถึง คนในประเทศไทยนะครับ มีการนับถือศาสนาที่หลากหลาย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นศาสนาพุทธ ซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลาม และศาสนาพราหมณ์ฮินดู ซึ่งทั้งสี่ศาสนาเนี่ยนะครับ คนที่นับถือก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข นะครับทีนี้ก็มาถึงแบบฝึกหัดท้ายกิจกรรมของวันที่ 18 นี้นะครับให้นักเรียนนำข้อความที่ครูกำหนดไว้ด้านบนนะครับลงมาเติมนะครับให้สัมพันธ์กับปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญทางด้านเศรษฐกิจและการปกครองของรัตนโกสินทร์นะครับโดยมีอยู่ 3 หัวข้อก็คือปัจจัยด้านผู้นำ ปัจจัยด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ และปัจจัยด้านสังคมและวัฒนธรรมโดยนักเรียนก็นำหัวข้อด้านบนนะครับลงมาเติมครูแจ็คนะครับยกตัวอย่างให้เช่น ข้อที่1นะครับปัจจัยด้านผู้นำนะครับก็คือในเรื่องของการชนะสงคราม9ทัพ นะครับในข้อที่4ก็นำมาเติมนะครับหรือจะเป็นปัจจัยด้านที่ตั้งทางภูมิศาสตร์นะครับก็จะขอยกตัวอย่างในเรื่องของเมืองหลวงตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับด้านที่3ก็คือด้านสังคมนะครับก็คือพระมหากษัตริย์ทรงอุปถัมภ์ศาสนาทุกศาสนา โดยนักเรียนนะครับนำด้านบนนะครับข้อความด้านบนลงมาเติมนะครับไม่ต้องจดตัวด้านบนนี้นะครับให้เขียนเฉพาะกรอบนะครับแล้วก็นำข้อความลงมาเติมเท่านั้นนะครับให้เสร็จภายในชั่วโมงเมื่อเสร็จแล้วสามารถส่งไปที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้นะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับชั่วโมงนี้เรื่องของปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญด้านเศรษฐกิจและการปกครองในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับขอให้นักเรียนนะครับตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายให้เสร็จนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งครูนะครับสุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ